เอมาสวย มาคาร์บอยโอ้โหคาร์บอยมาช่องสามถ้างั้นอะมันแน่นอนเฮ้ยกระตุกอะไรกระตุกจะเข้าเหรอกระตุกจะเข้าเหรอกระตุกจะเข้าเหรอ ไอสัตว์แม่งเอ้ยไอ้น้อยโอ้โหเจมาทั้งสามโอ้ยอะไรฮัลโหล3,000โอ้โห โอ้โหเหลือ3,000เงิน10,000กูเย็ดเข้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม ไม่แนะนำให้เลียนแบบ หรือทำตามนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7899 channel นะฮะ วันนี้เราก็จะเล่นตามคำขอของคนดูนะฮะ wild bandito นะฮะ ผมเอาทุนเข้ามา 10,000 บาทนะฮะ เริ่ม bet ที่ 60 มา จังหวะแรกไม้แรกยังไม่เข้า โอ้โห ไม้2เข้า 16 18 บาท ทำไมได้น้อยจังเลยอ่ะ เพิ่งเคยเล่นนะเนี่ย ไม่เคยเล่นสักทีอุ้ย ยังอีก สวย J 9 บาท โอ้โห J 9 บาท มันไม่คูณนะ ถ้าคูณมันน่าจะได้เยอะนะ ผมว่าเกมเนี้ยรีวิวแล้วเนี่ย คิวไม่มาช่อง 10 มา โอ้โห วายมา สวย 600 โอ้โห เอ้ย ใช่ย่อยนะ 180 แล้วอ่ะ โอเคอยู่นะ คนดู ผมว่ามันก็พอเล่นได้นะฮะ ไหนดูต่อดิ ยังอีก โอ้โห ก็ยัง โอ้โห เริ่มจะเกลือ scatter แล้วเหรอ โอ้โห ไม่น่ามานะอย่างเงี้ย scatter มันเป็นยังไงวะ ลองกดให้มันได้ scatter ก็พอแล้วมั้ง ลองรีวิวให้ดูนะ มันเข้าไหม ผมเล่น bet ละ60 บาท ถ้าเสียสัก 5,000 เนี่ยผมก็จะพอนะ ลองเล่นไปเรื่อย 12 บาท ลงทุน 60 บาทได้ 12 บาท เหมือนมันจะคูณน้อยนะ ถ้ามันไม่ ติดกันหลายทีอะ แตกติดกันหลายทีอะ เนี่ย แต่อย่างเงี้ย น้อย 6 บาท 18 บาท 15 บาทเนี่ย น้อยไป เหลือ 9,000 ละ ไอ้เหี้ย โดนไป 1,000 แล้วนะคนดู ยังอีก ยังไม่เข้าอีก โอ้โห เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า นานไปแล้วนะ เฮ้ย จะย้อนกลับไปที่โรม่าหรือเปล่า เฮ้ย เกินไป 18 บาทอีกแล้ว เหลือ 8,000 กว่าบาทแล้วนะ เฮ้ย อีกไม่กี่บาทแล้วนะ คนดู โอ้โห นี่โชว์เหงาอีกแล้วเนี่ย โอ้โห เกมไหนเกมนั้นเลยนะเนี่ย คนดูคนเนี้ย โอ้โห เจอแล้วจะเหงา จะได้ทำตามคลิปต่อไหมเนี่ย ทีนี้ จะได้ทำตามคนดูไหมเนี่ย คงไม่ได้ทำตามนั่นแหละ ดู โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย เกมใหม่ทำไมไม่เข้าบ้างวะ โอ้โห ยังอีก โอ้ ยังไม่เข้าฮะโดนไปเกือบ 2,000 บาทละจังหวะนี้โอ้โห อะ อะไรยังไงต่อว่าไงยัง 2,000 บาทเรียบร้อย โอ้โหโดนไป6 บาทเฮ้ย ดอกนี้180เอ้ย18 บาทคูณ4ว่าไงโอ้โห204 บาทนะฮะจังหวะนี้ โอ้กดเร็วไป <laughs> มาต่อเลย กดเร็วไปนิดนึงนะคนดูถ้ากดเร็วมันจะขึ้นอย่างนี้ อีมาดิ9 บาทนะฮะจังหวะนี้จังหวะต่อไปว่าไง ก็ยังไม่เข้านะฮะเฮ้ย คิวไม่มาช่องหนึ่งนะผมดูไม่ค่อยทันนะผมก็กดไปเรื่อยกดไปเรื่อยอี วายมาแต่ไม่เข้า10ไม่มาช่อง2 J ก็ไม่มาช่อง3โอ้โห เกลือไปแล้วเกลือเกินไปแล้วคนดู เฮ้ย ไม่เข้า108 บาท180เป็น200กว่า300กว่าแล้วเอ้ยมาอีก ก็ยังขาดทุนอยู่นะ 2,000 กว่าบาท 2,200 บาทละ มาต่อเลย เอ้ยกดเร็วกดเร็ว ถ้าเร็วไปขอโทษด้วยนะ ผมกดไปเรื่อย ลองดู scatter scatter ก็ยังไม่มาเช่นเคยนะฮะ scatter โอ้โหโดนไปเกือบ 3,000 แล้วอ่ะเอ้ยอีก300เป็น 3,000 แล้วนะ เฮ้ย มันจะประวัติศาสตร์ของคนดูหรือเปล่าเนี่ยคนดูทำไว้นี่ โลมาผม40 กว่านาทีกดแม่งไม่ได้อะไรน่าเบื่อด้วย <laughs> มา160 กว่าบาทละมาดิ แก้หน้าให้คนดูหน่อยดิ เอ้ย ไหน10ก็ยังไม่มา ยังนะฮะยังนะฮะ ก็ยังไม่เข้าเช่นเคยนะฮะจังหวะนี้เจโอ้โห คูณ2โอ้กีตาร์ไม่มา โดนไป 3,000 กว่าแล้วนะครับ 3,000 กว่าแล้วนะครับว่าไงจังหวะนี้มาเพิ่มหรือเปล่า โอ้โห19 บาท96คูณ3กีตาร์ไม่มาช่อง3นะฮะ ถ้ากีตาร์มาช่อง3โอเคเลย โอ้โห หรือว่าผมกดไม่แตกวะ อันนี้ผมกดกลางดึกแล้วนะเนี่ย หรือว่าพวกเกมพวกนี้มันต้องเล่นตอนกลางวันหรือเปล่าผีมันถึงจะไม่ออก <laughs> ผีออกตอนกลางคืนไงแม่งเสียตังค์เพราะผี มา72 บาท กำไร12 บาทเย็ดเคโอ้โห อะไรครับเนี่ย ไหวหรือเปล่าเนี่ย กูเริ่มเหงาแล้วนะเนี่ย เอ้ย เริ่มเหงาแล้วนะชักจะเหงาแล้วนะ มาเลยดิ ฮัลโหล นี่ โอ้โหเอา scatter มาสักครั้งหนึ่งผมก็จะพอละ <laughs> ไม่ไหวอุ้ย โอ้ คูณ4ว่าไงโอ้โห800กว่าบาท โอเค เหลือ 3,000 ติดลบเหมือนเดิมครับคนดูจังหวะนี้ มา โอ้โห60 บาท คาร์บอยผีคาร์บอยได้60 บาท โอ้โหอะไรครับเนี่ย คิวมาช่องหนึ่งเอาดิ348เอาดิ354 บาทนะ โอเคตีตื้นมาละเหลือ 3,000 กว่าบาท ตอนแรกจะขึ้นไป 4,000 นะตอนแรก โอ้โหลงไปอีกแล้วลงไปอีกแล้วลงไปอีกแล้ว scatter มาหน่อยดิกด scatter ก็ไม่ได้นะเกมนี้ โอ้โห มาดิ ถ้า king มานะ ช่องหนึ่งมันไม่มา เจมาช่อง3โอ้ยสวย18 บาทนะฮะ จังหวะนี้จะโดนไป 4,000 แล้วนะฮะ 3,500 บาทละผมเพิ่ม bet หน่อยแล้วกัน จะได้เร่งเงินหน่อย มา แตกแน่นอนสวย ไป470 30 บาทเอ้ยสวยงามอยู่นะสวยงามอยู่ ไปดิเป็น505 บาทนะเมื่อกี้ที่ได้มา แต่ก็ขาดทุนเช่นเคยนะฮะ ความเกลือกับคนดูนี่เป็นของคู่กันนะฮะ โอ้โห10ไม่มานะฮะ จังหวะนี้โอ้โห10ไอสัตว์เอ้ย เกินไปจะ 4,000 แล้วเนี่ย เฮ้ย เกินน่ะไอ้เหี้ยถ้าเกิน 5,000 นี่ไม่เอาแล้วนะ ไม่ไหวนะฮะ ผมเอาไว้เล่นเกมอื่นบ้างนะ อันนี้ผมมาทำคลิปให้ดูเฉย สวยเอมาสวย มาดิแต่งี้อ่ะมันหน่อยพันกว่าเนี่ย มาดิ 1,175 บาทนะฮะจังหวะนี้ โอ้โห ว่าไงเกมผี มาหน่อยผีโกโก้ ยังนะฮะจังหวะนี้ โอ้โหก็ยังไม่มาเช่นเคยนะฮะ นี่คิงไม่มาช่องหนึ่งโอ้โห10น่าจะมาช่อง2นะเมื่อกี้ถ้างั้นน่าแจ่มเลย โอ้โหยังอีก เอ้ย จะ 4,000 แล้วนะไอ้เหี้ยแม่งแตกไปชุดเดียวเอ้ยสวย170บวกแค่100กว่าบาทเอง190 บาทเองคนดูลงทุนไป100อะเมื่อกี้ โอ้โห มันจะไหวไหมครับเนี่ย โอ้โหคิง10 20 บาทโอ้โหไอ้เหี้ยวายมาไม่มีตัวนี้ มาเลยดิโจรสลัดไอ้เหี้ยกูเหลือ 5,000 แล้วนะจะ 5,000 แล้วนะอีก7 ครั้งนะ ฮัลโหล เอ้ยมาเลยดิ scatter ตรง scatter scatter เหี้ยอะไรก็ได้เนี่ยมาหน่อย ไอ้สัตว์มาหน่อย เอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่มาว่ะ เอ้ยเกลือแล้วมั้งเนี่ยคนดูโอ้โห ไม่ไหวนะฮะอย่างนี้ <laughs> หนักไปนะหนักไป โอ้ย แค่นี้มาทำไม ไอสัตว์ลงทุนไป100ได้50เย็ดเข้ตั้งแต่โลมานะเกมเนี่ย นี่อะไรเนี่ย อุ้ย แล้วต่อไปผมหาเกมที่ว่ามันเล่นได้ง่ายมาให้คนดูดูแล้วกันไอ้เหี้ยเกมพวกนี้ไม่ไหว ไปกดไปไหนๆก็ไหนๆละเอาไม่ให้หมดเลย เริ่มหัวร้อนแล้วฮะจังหวะนี้ คลิปก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้อะไรเลยเนี่ย มาดิ200ว่าไง อยากเห็น scatter ไงไม่ใช่อะไรหรอกที่กดต่ออยากรู้ว่ามันจะเป็นไงระบบเกมเป็นไง เจยังไม่มานะฮะ โอ้โห เอมาสวย มาคาร์บอยโอ้โหคาร์บอยมาช่อง3ถ้างั้นอ่ะมันแน่นอน เอ้ยกระตุกอะไรกระตุกจะเข้าเหรอกระตุกจะเข้าเหรอ กระตุกจะเข้าเหรอ ไอสัตว์แม่งเอ้ย ไปหน่อย โอ้โหเจไม่มาช่อง3อุ้ย อะไร ฮัลโหล 3,000โอ้โห โอ้โหเหลือ 3,000 เงิน10,000กู เย็ดเข้ อะไรวะเนี่ย โอ้ย มาหน่อยดิมาหน่อยดิโอ้โหยังอีก คุณต้องรับผิดชอบนะฮะคนดู กดไลค์กดแชร์เลยกดติดตามด้วย หาเพื่อนมากดเพิ่มเลยนะโอ้โหดูดิ โอ้รับผิดชอบมาเลยรับผิดชอบมาเลย <laughs> โอ้โหหนักเกิน เกินไปหรือเปล่าอุ้ย เฮ้ย เอ้ยบอกให้กดติดตามไม่กด ไม่มาเพิ่มวะ สวยไม่ นี่กีตาร์ไม่มานะ ถ้ากีตาร์มาแล้วเฮฮาละบอกเลย มาดิ2,000แล้วนะ 2,000แล้วนะไอสัตว์จะ10,000แล้วนะเป็น 8,000 กว่าแล้วนะ มาดิไม่ไอสัตว์ต้องให้กูด่าไอผีโง่ มาเลยดิ รอเหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์แม่งเอ้ย จะด่าคนดูก็ด่าไม่ได้เหี้ยได้ผิดกฎอีก มาน้อย เอ้ย ไม่ต้องตกใจนะผมพูดเล่น <laughs> อันนี้ผมมาทำคลิปให้ดูเฉยผมว่ามันก็น่าจะเสียแหละคิดอยู่แล้วแหละ แต่ผมกะเสีย 5,000 ไงแต่ว่ามันหัวร้อนเองเนี่ย น่าจะคลิปเดียวคงไม่มีคลิป2อากาศจะเล่นให้มันได้แล้วโชว์ซะหน่อยก็ไม่ได้โชว์เลยวันนี้โอ้โห เกินไปเกินไปหรือเปล่าโอ้โห 9,000 แล้วนะ เย็ดเค 9,000 แล้วนะครับโอ้โห 9,000 กว่าแล้วนะครับเอ้ย220เอ้ย600มาดิตักตัก 835 บาทนะฮะจังหวะนี้โอ้โห ก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิมนะฮะ ว่าไง โอ้โห เกินไปหรือเปล่าเกินไปไหม เอ้ย ไม่เข้า ก็ยังไม่เข้านะฮะโอ้โห โดนไป1,000 กว่าบาทละไอ้เหี้ยแม่งโคตรเร็วเลย มาอีกไม่ ก็ยังไม่มา เจก็ไม่มาเคก็ไม่มาเหี้ยอะไรก็ไม่มา <laughs> โอ้โหเกินไป หัวร้อนหัวร้อนจริงนะเนี่ยหัวร้อนจริงนะเนี่ยตอนแรกว่าจะมาขำๆสัก5,000เนี่ย โอ้โหหัวร้อนจริงนะเนี่ย มาดิไอ้ซัด860ไอ้เหี้ยกระตุกอีกมาดิ4,000อู้ยเหี้ย แต่เกิน7,000 กว่า ไอ้ซัดกูจะได้ทุนคืนมั้งเนี่ย840ว่าไง มาดิ super mega win ชัวร์ครับจังหวะนี้ เฮ้ยคนดูพลิกว่ะคดีพลิกคดีพลิกมา กดให้ได้ดีกว่ากดให้ได้มา คดีพลิกว่ะเย็ดเค คดีพลิกว่ะ มา90แล้วไอ้220ไอ้เหี้ย โอ้โหมันต้องเสียตอนต้นๆหรือเปล่าว่ามันจะได้ตอนท้ายวะ เฮ้ย โอเคมาดิ เอ้ยสวยอุ้ยเหี้ยแตกมันว่ะไอ้เหี้ยมันจริงมันจริงดูดิ เจมาช่อง3แต่ก็มันนะตอนแรกแม่งยังด่าคนดูเลยเหี้ย <laughs> ขอเกมอะไรมาเนี่ย <laughs> โอ้โห8,000ก็ยังขาดทุนแค่2,000เมื่อกี้9,000เรายังสู้เราต้องสู้ให้ตายมาดิเอาให้ตายไปข้างหนึ่งเลยมา ดิ ก็ยังไม่มานะ โอ้โห เย็ด เย็ดเคเย็ดเคโอ้โห10ไม่มาช่องหนึ่งนะฮะ scatter 10มาลุ้น scatter ไหม ไม่มา ไอ้ซัดแม่ง80 บาทเย็ดเค เจไม่มาช่อง3เหมือนเดิมไม่มา รอเฮียอะไรครับ ฮัลโหล ก็ยังอีกไอ้เฮียคดีพลิกไปพลิกมาเนี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมึงจะได้ก็ได้จะเสียก็เสียสักอย่างเลยเนี่ยนั้นนะ เอ้ยแต่ว่าแม่งมันว่ะเกมนี้มันนะฮะคนดูใช้ได้เลย ไอ้เฮียเดี๋ยวได้เดี๋ยวเสียแต่เวลาแตกแม่งแตกทีละ 4-5,000 โอ้โหมันก็ใช่ย่อยนะ เมื่อกี้ผมได้มา 8,000 อะไม้เดียวโอ้โหโคตรจำเอ้ย95 บาท ถ้าแตกหนักๆไอ้ super mega win อะโอ้โหไม่รู้กี่เท่าแม่งหนักชิบหายเลย มาดิ 6,000 ละ Q ก็ไม่มา อ่ะโอเค K ก็ไม่มา J ก็ไม่มาช่อง3เหมือนเดิมเช่นเคยฮะ จังหวะนี้โอ้โห J มาเฮ้ยมาวะมาวะมาวะมาไหม ไม่มาหนักๆวะA ช่อง1ไอสัตว์เอ้ยสล็อตกู บั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย10สวยมาเค ไม่มานะฮะจังหวะนี้ โอ้โห10ก็ยังไม่มาเช่นเคยนะฮะ scatter ก็ยังไม่มาเหมือนเดิม คนดูรอกูเล่นแล้วมั้ง มาดิมาดิ600กว่า ยังอีกนะ โอ้โห ก็ยังไม่มาเช่นเคยนะฮะ โอ้ย หรือว่าผมจะตั้งกลุ่มใน Facebook ดีไหม คนดูลองคอมเมนต์มาหน่อยดิว่าตั้งกลุ่มดีไหมมาแชร์กันว่าเวลาไหนเวลาไหนเกมไหนมันเข้า เอางั้นดีกว่าไหม นี่480เป็น900กว่าบาทโอเค ว่าใครจะเข้าบ้างไหมลองคอมเมนต์มาหน่อยนะผมจะได้ทำเอ้ยแตกหนักเนี่ย scatter มาชัวร์แล้วจังหวะนี้ scatter มาดิ12ครั้ง มาเริ่มกันเลย หมายแรกว่าไงไอ้เหี้ยโหลดนานไปเปล่า มาหน่อย15 บาทมาวายมา ไอ้กีตาร์เจมาสวย10มาสวย ไอสัตว์แตกตั้งนาน335 บาทเย็ดเค โอ้โหลดนานโหลดนาน ไปสวยมาแล้ว จังหวะนี้ค่อนข้างชัวร์ ค่อนข้างชัวร์แล้ว โอ้ยที่อะไรขึ้นมาวะเนี่ยโอ้ มาดิ2,700 4,000แล้วนะ350โอ้โหสวยงามน่าจะ super mega นะเฮ้ย mega V นึงเหรอ3,580 กว่าบาทนะ มาจังหวะนี้ คิงไม่มาโอ้โหก็ยังไม่มานะ มาดิพันกว่ามาชัวร์ มาดิกีตาร์ กีตาร์ไม่นะมึงไอ้สัตว์ big win 2,910 บาทนะฮะจังหวะนี้ 13,000แล้วนะคนดู ไป รัวๆเลยนะเอาละ20,000ก็พอละ20,000ก็พอ 20,000ก็พอมาดิ3,600มาดีมาดิ ไอสัตว์อีก2ไม้ว่าไงจังหวะนี้ ว่าไง มาดิมึงลองเล่นดูจะได้รู้ว่าเล่นกับใคร มาดิเจไม่มา ก็เช่นเคยนะฮะ จังหวะนี้ แต่คงจะปิดคลิปไม่ได้เพราะว่ารับปากไว้แล้วว่าจะเล่นให้ได้ 20,000 นะ ก็ต้องเล่นให้ได้นะฮะ จังหวะนี้ เฮ้ย เงินก็เยอะแล้วนะ จะเลิกหรือจะต่อดีเนี่ย โหวตมานะว่าจะให้สร้างเพจไหม ถ้าสร้างจะได้มาแชร์ไง สร้างกลุ่มสร้างอะไรนะ ถ้าอยากให้สร้างอยากให้อะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกัน ว่าจะให้ผมเล่นต่อ มา อันนี้ไปเล่นต่อกันเลย ไป เจมาวายมาชัวร์ละ มาดิ ตามหา scatter อีกสักครั้งหนึ่ง ถ้าได้สักครั้งหนึ่งก็ดีเลย มันจะดีนะ มาดิ ก็ยังไม่เข้านะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อย่าลืมนะครับ สวย มาวายมาละอุ้ย ช่อง3ไม่มี10ไม่มีกีตาร์นะฮะ ทางนั้นมันจะแตกเยอะอยู่ เอ้ย ไอ้2วายมา ก็ยังไม่เข้า เช่นเคยนะฮะ ว่าไง 19,000แล้วนะ 19,000แล้วนะ แต่ก็กำไรอยู่นะ ความจริงผมเลิกตอนนี้ก็ได้นะ แต่กดไปก่อน อยากเล่นน่ะ มันก็สนุกอ่ะ มันเล่นแล้วมันติดว่ะ ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยนี่ ก็แล้วแต่คนนะ เพราะผมว่าสนุกดีนะ ใช้ได้ แต่ว่ามันตอนแรกๆมันเสีย มันหัวร้อนมากเลย ไอ้เหี้ยลงไปเหลือ900มันขึ้นมายังไงเนี่ย 18,000 19,000 เนี่ย ผมยังงงเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยขึ้นมาได้ไง โอ้โห ยังอีก เจไม่มา เฮ้ย ไอ้2ลงเยอะแล้วนะ ไอ้ชิบหาย มาดิ วายมา 150 ไอ้สัตว์ 160 กว่าบาท เย็ดเข้ดีใจแทบตาย นึกว่าได้เป็นหมื่น ชิบหาย เอ้ย กีตาร์ 170 โอเค มา เฮ้ย 2,000 เองเนี่ย ปั้นหน่อยดิ ฮัลโหล ปั้นหน่อย นี่ 5 บาท ไอชิบหาย มาหน่อย วายมาละ 10 มา 120 มาอีก ก็ยังไม่เข้านะฮะ จังหวะนี้ ว่ายังไง เอ สวย วายมา เอ ไม่มาช่องหนึ่งนะฮะ ถ้า เอ มาเนี่ยสวยเลย แจ่มแมวเลย scatter มาหน่อยดิ ลูกรัก scatter ลูกรักมาหน่อย ก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิม เอาไม่เป็นไร ถ้าลงก็ลงแค่หมื่นผมก็พอแล้วนะ เพราะมันไม่ไหวแล้ว ไม่อยากเล่นต่อ กลัวเสียไม่ใช่ <laughs> เล่นเกมอื่นแล้วมันได้ไง อย่างไคเช อย่างไอเกมสาวถ้ำผมก็เล่นได้ตลอด ไม่ค่อยเสียนะเกม แต่เกมที่นี่มันผมก็ไม่รู้ไง ผมใหม่ใหม่เหมือนกันไง เกมเนี้ยผมมารีวิว ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ไม่เคยได้เล่นเลย เบนนิโต้ที่อะไรเนี่ย มาอีก สวย มาอีก 10 มา วายมาละ ไม่เข้า ไม่เข้านะฮะจังหวะนี้460 บาท ไป ต่อเลย10ไม่มาช่อง2ฮะ10มาละช่อง2 120แตกนี้ไหม ไม่แตกนะฮะ โอ้โห ว่ายังไง เจมา จึงไม่มานะฮะ โอ้ย จะดูเกมไหนต่อไหมนะ <laughs> คนดูแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะทำให้ไหมเพราะว่ามัน2คลิปแล้ว ให้คนอื่นบ้างสวยก็มาไม่ ให้คนอื่นบ้างให้คนอื่นบ้างแต่ถ้าอันนี้ก็คอมเมนต์มาไว้รอเลยอยากดูอะไร อยากดูกด scatter รัวๆหรืออยากดูพวกแบบกดกี่ไม้กดกี่ไม้แต่กี่บาทเสียกี่บาทเงี้ยเดี๋ยวผมทำให้ได้นะเกมไหนลองคอมเมนต์มาดู เดี๋ยวผมทำให้ดูหรือว่าอยากให้หาฟรีเครดิตให้ผมมีฟรีเครดิตนะ เดี๋ยวผมหาฟรีเครดิตให้ ผมไป search เอาไง search หาดู มันมีนะฟรีเครดิตหลายเว็บเลย ก็ยังไม่เข้านะฮะกีตาร์ scatter มาหน่อยดิ รออะไรอะฮะ scatter รออะไรล่ะฮะ รออะไรล่ะรออะไรล่ะรออะไรรออะไรมาดิไอสัตว์ไม่มาจริงเหรอไม่มาจริง ไม่มาจริงคนผู้ชม โอ้โห เกินไปละ 16,000 แล้วเนี่ย มาดิแตกรูไอสัตว์มาดิ มาดิ ยัง เสียงเหี้ยอะไรเข้าห้องหนาวเนี่ยโอ้ อะไรวะ มาดิ ไอสัตว์ โอ้โห มา มาดิ มาอีก ไอชิบหาย 18,000 แล้ว มาดิ scatter สักจังหวะดิ ไอ้เหี้ยมาหน่อย scatter รออะไรอ่ะ โอ้โห ก็ยังไม่มาเช่นเคยนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ยังอีก ใครเหี้ยอะไรทักมาหนาทักมาแต่ยืมตังค์ไอ้สัตว์ ไม่เห็นกูรวยหน่อยไม่ได้ไอ้เหี้ย อะไรดิ ไป สวย มาดิ ใครยืมตังค์ใครยืมตังค์ทักมาอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์ มาดิยืมนักเหรอมึงไอ้สัตว์เอ้ยเสีย ไอ้ชิบหายมาดิ ยังอีก 16,000แล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย scatter มาเลยดิวะ นานไปแล้ว120ปี มาดิ400 460 บาทแล้ว มาดิ800 1,200ไอ้สัตว์มา สวย กีตาร์ใหม่ช่อง3นะสวยเลยช็อตเนี้ย แต่โคตรเยอะเลย แต่แตกทีแตกเยอะนะแต่ผมไม่ชินไงผมครั้งแรกไงต้องค่อยๆเล่นไปว่ะ มา 17,000 17,000กำไร 7,000 นะจังหวะนี้ เอ้ย มาดิกีตาร์มาชัวร์กีตาร์ไม่มาไอ้สัส scatter อีกสักครั้งไปจะได้พอเนี่ย แล้ว 2-3 พันก็พอแล้ว เพิ่มอีก 2-3 พันเนี่ย เกิดเป็นคนโลภมันต้องอย่างนี้โอ้โห300 บาทลงทุนไป100โอเค ยังอีก โอ้โหยังอีก ก็ยังอีก โอ้โห ว่าไง วายมาแล้วมึง ไอ้เหี้ยผีกะโหลก ไอ้ชิบหาย กะโหลกกะลายแล้วไอ้สัตว์ ด่ากะโหลกกะลาแค่นี้แม่งให้กูน้อยไอ้ชิบหายมาดิ ไปวายมาแล้วได้ชัวร์ครับจังหวะนี้ เจมาชัวร์สวยงามมาอีก10มาชัวร์เอาดิวายมาอีกไอ้สัตว์ มาดิ เอาไงนะ 20,000แล้วนะ ไอ้เหี้ย กว่าจะได้ โอเคงั้นก็ผมก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกๆอย่างให้ด้วยนะฮะ จังหวะนี้โอ้โห ผมไปก่อนนะฮะ ขอบคุณครับที่กดกระดิ่งกดติดตามให้ขอบคุณครับ